สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ พาเพื่อนๆมาชมท้องไร่ท้องนาอีกแล้วนะครับ ไม่มีคลิปหนังนะฮะ พาเพื่อนๆมาชม รถไถ อาสกิครับ อิสกิ วันนี้ได้มาทำการไถ ได้มาไถให้ ให้ผมนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับรถไถอิสกิ อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับยี่ห้อรถไถนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆไปชม การทำงานของรถไถ อยู่ทางโน้นนะฮะ กำลังไถอยู่ แปลงนี้นาเจ็ดไร่นะครับ แปลงนี้เจ็ดไร่ เพิ่งได้คิวนะครับเพิ่งได้คิว เป็น พี่น้องนะครับ มาไถให้ ส่วนตัวแล้วไม่มีครับรถไถ <laughs> ก็จ้างเขานะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมนะครับ กำลังไถอยู่นะครับผม กี่แรงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับกี่แรง รถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้กี่แรงนะครับ ไถคนเดียวนะครับไม่มี พลขับนะครับเปลี่ยน เล่นคนเดียวเลยครับ ยี่ห้ออิส อิสเซกิอิสกิ อิสกินะครับรุ่น เอ็น ที ห้าห้าห้าสี่ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่ ลึกลึก ลงลึกนะครับผมพอสมควร ถูกใจเจ้าของนานะฮะ ผานหกนะครับผานหก แต่ช่วง ช่วงนี้นะครับไถ นามันแข็งนะครับ ก็อาจจะลงอาจจะไถประมาณสามผานหรือสี่ผานนะฮะ แต่ก็พอใจกับ เจ้าของนาอยู่นะฮะยี่ห้อนี้ มาดูการทำงานในอนาคตว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มา มาสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง รุ่นนี้นะครับ เขตพื้นที่นี้เจ้าแรกนะครับที่ ที่เอามานะครับมาลองนะ เนี่ยนะครับไอ้หนุ่มรถไถ ดูนะครับความคม เป็นนาดินเหนียวนะฮะนี่นาดินเหนียว ไปได้อยู่นะครับ ชมกันไปนะฮะ ถามเท่าแก่ว่ารุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับเท่าแก่ บอกมาว่ารุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบ งานไปเรื่อยๆนะครับพอดินมันแข็งนะฮะ เรีบรีบรีบเร่งไม่ได้นะครับ ลงทั้งหมดหน้าผานทั้งหกผานไม่ได้ เพราะว่ามัน ดินมันไม่ ไม่อ่อนนะครับมันแข็ง เลยต้องไปเรื่อยๆ ฟรีฟรีอ้าวแน่นอนนะ ได้ สำหรับการไถนะฮะ ก็เจ้าของรถอาจจะรู้ดีนะครับ ก็ดูดูนาก่อนนะฮะสังเกตดูนา ถ้าตรงกลางตรงกลางมันต่ำนะครับมันเป็นร่อง เป็นร่องการไถของตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ก็เจ้าของรถไถอาจจะรู้ดีก็จะลงกลางอย่างนี้นะฮะ เพื่อจะไถ ผัดเข้านะครับเรียกว่าผัดเข้า หรือ เรียกอีกอย่างไม่รู้ว่าอะไรครับแต่ผมก็เรียกว่าผัดเข้า ปีที่แล้วไถ ผัดออกนะครับ คือ ให้มันออกนะแล้วก็เลยมันลึกตรงกลาง สำหรับเจ้าของรถไถไถอาจจะรู้ดีนะครับ ก็เจ้านี้สุดยอดนะฮะใช้ได้อยู่ เป็นรถไถรุ่นอิเซกิครับผมอิเซกิ ก็เจ้าเดียวนะครับที่มีแถวนี้ก็ใช้ดีนะฮะ เห็นการ ใช้แล้วนิ่ม รุ่น เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ ถามเท่าแก่ว่าพอใช้อยู่นะครับโอเคเลย อยู่ข้างบนครับกำลังกำลังยืนคุมนะฮะ กำลังยืนดูคุมดูลูกน้องทำงานนะครับ เดี๋ยวไปถามว่าใช้มากี่ปีแล้วรถนี้ อ่ะพี่ เอ่อรถเอ่ออิเซกินี้ใช้มากี่ปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
โอ้สามปีสามปี
เข้าปีที่สามแล้วครับ
เครื่องเป็นยังไงพอใช้ไหม
เครื่องพอใช้ครับ
อืม เต็ม
แรงดีครับ
โอ้แรงดีนะครับ
ห้าสิบสี่แรงครับใช้อยู่
ใช้อยู่ห้าสิบสี่แรงนะครับผม
ครับผม
ครับเท่าแก่บอกว่าใช้ดีนะครับ เอ่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลอง ซื้อมาขับได้นะครับ ว่าคุณภาพเป็นยังไงแต่เท่าแก่ก็บอกว่าใช้ดีแรงดี ห้าสิบสี่แรง
ครับผม
สุดยอดสุดยอด <laughs> นี่ก็มาไถให้ผมเองครับเจ้าของ เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้วครับเกือบเสร็จแล้ว ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ในมาไถช่วงเวลานี้ ดินมันก็แข็งนะครับเพราะว่าฝนมันไหล รอบแล้วนะครับลงมา ตกหลายรอบ ถือว่าแข็งนะครับแต่แต่ก็ ไถลงได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ อิเซกินะครับรถไถอิเซกิ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ก็ข้อมูลจำเพาะยังไงก็เพื่อนๆไป หาดูนะครับ ข้อมูลจำเพาะของ รถไถอิเซกิ ดูนะครับขี้ไถ ก็ละเอียดใช้ได้นะฮะ ก็ใช้อยู่ ก็ประมาณสักสามวันหรือสี่วันนะครับ ก็หวานเลยนะฮะ ก็คุณภาพเป็นยังไงก็เพื่อนๆท่านใดที่เคยใช้มาว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยว่ารุ่นนี้ พอใช้ไหม อิเซกินะครับ แต่เท่าแก่บอกมาแล้วครับสามปี ใช้แล้วสามปีแรงก็ยังดีนะครับ หรืออาจจะอยู่คนอยู่กับคนที่ใช้ สำหรับเขตแถวนี้นะครับ ส่วนมากจะใช้ของคูโบต้านะฮะ คูโบต้าเยอะนะครับ แต่เจ้านี้ ใช้ยี่ห้ออิเซกิ ของเท่าแก่นะครับเท่าแก่ เท่าแก่หวานนะฮะ แกก็มีธุรกิจของแก ก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับทำเกี่ยวกับสีรถ ก็มีสองสาขานะครับอยู่ อยู่ใน บ้านของแก ที่หนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ทางภาคกลาง อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมครับรถไถของอิเซกินะครับ ขอช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่อง วินัย สุทธิด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีหนังก็หารถไถหรืออย่างอื่นที่ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ที่พอดูพอชมได้นะครับ ก็เอาให้เพื่อนๆได้ลงช่วงยุคโรคระบาดนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ